สบายขับขี่กับ ISUZU สวัสดีครับ หลังจากเที่ยวทั่วไทยกันไปแล้ว นอกจากยางรถยนต์ รถของท่านมีอะไรต้องตรวจเช็คอีก ตามไปดูกันครับ อันดับต่อไปคือของเหลวต่างๆ ที่รองรับการใช้งานยาวไกล ยิ่งถ้าขึ้นเขาแอลดอยส่องน้ำมันเบรก วัดน้ำมันเครื่อง ว่าพร่องลงหรืออยู่ในระดับปกติ หากพร่องก็ต้องเติม ถ้าใกล้กำหนดตามระยะก็เปลี่ยนถ่ายไปเลย จากนั้นก็น้ำหล่อเย็น ตรวจสอบน้ำในถังพักหม้อน้ำอยู่ในระดับมินกับแม็กซ์หรือเปล่า ถ้าพร่องกว่านั้นก็เติมด้วยน้ำสะอาด ถ้าจะให้ดีก็ควรเติมผลิตภัณฑ์สำหรับหม้อน้ำลงไปด้วย อัตราส่วนครึ่งต่อครึ่งครับ เพื่อประสิทธิภาพในการถ่ายเทความร้อน ถัดไปคือฝุ่นครับ วิ่งตะลอนตะลอนไปทั่ว ลองถอดไส้กรองอากาศออกมาดูสภาพครับ เราสามารถทำความสะอาดเบื้องต้นได้ โดยการใช้เครื่องเป่าลม หรือเครื่องเป่าผมก็ได้ครับ ใช้รถรักรถเรียนรู้ หลายอย่างสามารถดูแลรักษาได้ด้วยตนเอง สวัสดีครับ